สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแอดมินเพจ sunvps.com อีกแล้วนะครับ วันนี้แอดมินจะมาสอนการ ติดตั้งโปรแกรม filezilla server นะครับ เอาไว้สำหรับส่งไฟล์จากเครื่องเราไปสู่เครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ ในกรณีนี้ มันจะเป็นเฉพาะเวลาอินเทอร์เน็ต เอาไว้ใช้เฉพาะแบบเวลาอินเทอร์เน็ตของเครื่องเซิร์ฟเวอร์ดาวน์โหลดฝั่งอินเตอร์แบบ Google Drive อะไรอย่างนี้ช้าๆนะครับ หรือใครที่แบบ ไม่อยากจะส่งไฟล์ตัวเองขึ้นไปที่ Google Drive นะครับ ก็ ให้ใช้วิธีนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวแอดมินขอสั่งเครื่องก่อนแล้วกันเนาะ เนื่องจากเครื่องที่แล้วที่แอดมินได้ทดสอบไปมันแอดมินได้ทำการลบไปแล้วนะครับ ส่วน Windows แอดมินขอเลือกเป็น 2019 เนาะ แต่ว่าทำเหมือนกันหมดทุก Windows นะครับ แล้วก็รอไปนะครับ โปรแกรมที่เราจะโหลดมีอยู่ 2 โปรแกรมนะครับ FileZilla นะครับ ตัวนี้เราจะโหลดลง PC ก็คือคอมของเราเครื่องนี้นะครับ ตัวนี้เราจะโหลดลงเครื่อง VPS นะครับ FTP FileZilla นี่นะครับ โอเค อันนี้คือตัว Client นะครับ ตัวนี้แอดมินได้ทำการโหลดไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ อ่ะ เราได้เครื่องแล้ว ทีนี้ก็ เข้าไปที่ Remote 72 นะครับ Password โอเค โอเคนะครับ สเปคที่เราสั่งเป็นแรมเป็นเนี่ยนะครับ SSD 40 นะครับ เราก็ไปเพิ่มให้มันนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับ แอดมินได้ทำสอนไว้แล้วนะครับ หลังจากนั้นมาที่ Google Chrome นะครับ พิมพ์ FTP server นะครับ ก็ดาวน์โหลด filezilla server ตรงนี้นะครับ จากนั้นกดติดตั้งไปเลยนะครับ กด next อย่างเดียวครับ กด connect ครับ จากนั้นมาที่การตั้งค่า user นะครับ กด add ตรงนี้ครับ พิมพ์ user ที่เราต้องการครับ sunvps.com ใช้ sunvps เฉยๆก็ได้นะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ กดตรงที่ share folder นะครับ ที่ให้เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา 1 โฟลเดอร์นะครับ เป็น sunvps ตรงนี้นะครับ ให้เรากดตรงนี้แล้วก็กด add ตรงนี้นะครับ Desktop เลือกเป็น SunVPS นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือกำหนดให้ user นั้นๆ สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ มีอ่าน มีเขียน มีลบนะครับ แอดมินขอติ๊กหมดแล้วกันนะครับ เพราะว่าใช้คนเดียว ถ้าใช้หลายๆคนก็เลือกดูนะครับ ว่าเราจะกำหนดให้ user นี้ทำอะไรได้บ้าง อ่านได้อย่างเดียว เขียนได้ด้วย หรือลบได้ด้วยนะครับ โอเค จากนั้นให้กดโอเคไปเลยครับ ทีนี้เราก็มาดูขั้นตอน การ allow firewall นะครับ ให้พิมพ์ firewall นะครับ กดที่ advanced setting นะครับ กดตรงที่นี้นะครับ จากนั้น เดี๋ยวก่อนนะครับ ต้องกดตรงนี้ก่อนนะครับ allow app ตรงนี้นะครับ แล้วจากนั้นให้กดตรงนี้นะครับ allow another app นะครับ จากนั้นให้กด browse ครับ ไปที่โปรแกรม filezilla นะครับ filezilla server นะครับ จากนั้นให้กดตรงนี้นะครับ filezilla server ตรงนี้นะครับ กด open ครับ กด add ครับ จากนั้นให้ติ๊กที่ private ด้วยนะครับ ติ๊กทั้งสองอัน กดโอเค จากนั้นมาถึงตรงนี้นะครับ ให้กด new ตรงนี้นะครับ จากนั้นไปที่ port ครับ ก็กด next นะครับ ให้เลือกเป็น TCP นะครับ ใส่พอร์ต 21 นะครับ ซึ่งเป็นพอร์ตของ filezilla server นะครับ กด next ครับ กด next ครับ กด next ครับ ให้พิมพ์ว่าอะไรก็ได้ ชื่อที่เราอยากจะตั้งนะครับผม ส่วนตัวแอดมินพิมพ์ว่า FTP แล้วกันเนาะ FTP 21 โอเค กด finish ทีนี้เราก็มาลองเข้า Sun VPS นะครับ เราก็มาลองเข้าจากตรงนี้นะครับ อันช่อง host นี่ให้พิมพ์ 103.91.205.72 นะครับ User เป็น Sun VPS นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้ถ้าเราอยากตั้ง password ให้เราตั้งตรงนี้ไปนะครับ พอตั้งเสร็จก็ให้กดโอเคนะครับ แต่แอดมินไม่ตั้งนะครับ ลอง connect เข้าไปดูซิว่าได้หรือไม่นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ connect มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการ ที่จะส่งขึ้นไปนะครับ แอดมินขอเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ ตัวเปิดเซิร์ฟ Recity นะครับ ช้าเร็วอยู่ที่อินเทอร์เน็ตของลูกค้านะครับ เครื่องลูกค้า จากนี้เราก็รอต่อไปครับ มันก็จะทำการส่งไฟล์ขึ้นมานะครับ เรื่อยๆ ตรงนี้นะครับ ไฟล์ที่ส่งมาจะอยู่ตรงนี้ ตอนที่เราตั้งค่าไว้ตอนแรกนะครับ ตรงนี้ แล้วก็รอต่อไปนะครับ จนกว่ามันจะเสร็จ พอเสร็จ 100 นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แอดมินไม่จำเป็นต้องรอให้มันเสร็จเนาะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับสำหรับการติดตั้ง filezilla server นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีครับ